รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อาคารสำนักงานเทศบาลตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลระแหง จัดโครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดสะอาด ประจำปี 2565 ได้รับเกียรติจากนางสาววันเพ็ญเจริญนนทสิทธิ์นายกเทศมนตรีตำบลระแหงพร้อมด้วยนายป้อมคงปักรองนายกเทศมนตรีตำบลระแหงคณะผู้บริหารตำบลระแหงและประชาชนในพื้นที่จำนวน 11 ชุมชนเข้าร่วมโครงการ ส่วนภายในงานนายสมจิตแก้วพร้อมเลขาคณะกรรมการเครือข่ายทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดปทุมธานีได้มาให้ความรู้กับประชาชนสำหรับการจัดการโครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดสะอาดประจำปี 2565 เป็นแผนแม่บทการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของประเทศตามนโยบายของรัฐบาลจังหวัดปทุมธานีจึงได้จัดทำแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมาโดยมียุทธศาสตร์การบริหารจัดการขยะมูลฝอยการกำหนดกรอบการดำเนินการภายใต้แผนปฏิบัติการประกอบด้วย 3 ยุทธศาสตร์คือยุทธศาสตร์ที่ 1 การลดปริมาณและการคัดแยกขยะมูลฝอย ยุทธศาสตร์ที่ 2 คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บขนขยะมูลฝอยและยุทธศาสตร์ที่ 3 คือการเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพการกำจัดขยะมูลฝอยให้ได้รับการกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ
เพราะวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการคัดแยกขยะก็ คงเป็นปัญหาเรื่องของการจัดการขยะที่มีมาสะสมมานาน แล้วก็ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของ ที่ที่จะทิ้งขยะมันไม่มีแล้วนะคะ ก็เลยต้องเข้ามาสู่กระบวนการของการคัดแยกขยะ เป็นนโยบายของทางรัฐบาลที่ว่าจะให้มีการคัดแยกขยะเพื่อลดปริมาณขยะที่มีอยู่มากในปัจจุบันนะคะ
ใหญ่ก็จะเป็นอสมนะครับเพราะว่าอสมเนี่ยเขาเป็นแกนนำที่จะดูแลประชาชนในชุมชนของเราทั้ง 11 ชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจัดการขยะเราจะเอาเหมือนกับว่าอสมเนี่ยเขาจะเป็นแม่ไก่ที่จะเอาความรู้ไปถ่ายทอดต่อให้กับประชาชนและก็บุคคลที่ใกล้เคียงครับในชุมชนครับผม
เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ภาคประชาชนหรือปราชญ์ชาวบ้าน ได้มีโอกาสมาเป็น วิทยากรบรรยายนะครับบรรยายแบบคนที่ทำงานจริง แล้วก็รู้ผลประสบความสำเร็จจริงในเรื่องของการทำงาน มีวิชาการเข้ามาเกี่ยวข้องนิดหน่อยแต่ว่า เน้นการปฏิบัติงานจริงเพื่อให้เกิดผลสำเร็จกับชุมชนเพราะฉะนั้นถามว่าก็ต้องขอบคุณครับวันนี้คือทางตำบลระแหงนะครับทางเทศบาลก็คือให้โอกาสปราชญ์ชาวบ้านคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้แนะนำตัวเอง แล้วก็เรื่องของการเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ที่ทำมาประสบการณ์ชีวิตที่ดำรงตำแหน่ง แล้วก็เรื่องของการปฏิบัติงานมา เพื่อให้ประโยชน์กับทุกชุมชนทุกตำบลครับ